聞いた。そうとは知らなかったのだが。
แหมตรงใจเปล่า <laughs> สวัสดี
大があったわけではない。ただ、
จ้า
せっかく着替えたのだから、
คนสวยจ้า
見てもらいたくて。
สวยที่สุดแล้วเธอไม่มีใครสวยเท่าเธอละอ่ะสวัสดีครับหลังจากที่ผมได้ซาโอริในชุดเดรสไปนะครับผมก็จะมาลุยกันเลยนะครับกับซาโอริเดรสไปเริ่มครูยุ่งอยู่หรือเปล่านะไม่ยุ่งหรอกไม่ยุ่งเลย งั้นสินะฉันอยากได้คำแนะนำจากครูอะนะขอโทษนะฉันขอแวะไปหาที่ชาเล่แป๊บหนึ่งได้ไหม ได้อยู่แล้ว เข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ ตอนที่1นะครับงานพาร์ทไทม์ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Blue Archive กับเนื้อเรื่องสายใยของซาโอริเดสนั่นเองนะครับลืมพูดโอเคไปเริ่มหลังจากนั้นไม่นานซาโอริก็มาถึงที่ชาเล่พร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ ขอบคุณที่สละเวลาให้ฉันนะครู ที่ฉันมาหาแบบนี้ก็เพราะว่าไม่สิไม่ดีกว่าเอาให้ดูเลยน่าจะเร็วกว่านะ ครูช่วยออกไปตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมฉันต้องเตรียมอะไรหน่อยนะ ได้ดีไม่รู้ถึงไม่รู้ว่าจะเตรียมอะไรก็เถอะนะ ถ้างั้นไว้เดี๋ยวฉันเตรียมตัวเสร็จจะเรียกนะ เปลี่ยนชุดใช่ไหม ทำไมใส่ไม่ได้นะ หรือว่าระหว่างนี้เราอ้วนขึ้นนะคาดไม่คิด <laughs> คาดไม่ถึงเลยจริงๆ เอ๊ะ ซาโอริเสร็จหรือยังอ่ะคุณซาโอริ เดี๋ยวยังไม่เสร็จรออีกหน่อยนะ สักครู่ต่อมานะครับ เอาละเสร็จแล้วครูเข้ามาได้เลย โอ้เธอช่างงดงามโอ้โหของแท้เนี่ย ฮะ ครูทำไมถึงจ้องกันตาถลนขนาดนั้นล่ะ ฉันดูแปลกเหรอ ใครอะทำไมจู่ๆก็ใส่ชุดเดรสล่ะ ก็ฉันไง ชุดแบบนี้มันไม่เหมาะกับฉันจริงๆสินะ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครูลืมเรื่องวันนี้ไปเถอะนะ ขอโทษนะครูแค่ตกใจนะแต่ว่าชุดนี้มันเหมาะกับซาโอริมากเลยนะ งั้นเหรอขอบคุณนะ น่าจะดีกว่านะถ้าฉันอธิบายก่อน ที่จริงฉันบังเอิญได้งานพาร์ทไทม์ที่ให้เงินเยอะ เป็นงานนางแบบชุดเดรสแล้วก็ถ่ายรูปไปลงนิตยสารน่ะ โห ทำงานเป็นนางแบบจริงจังด้วย ใช่มันก็จริงจังกว่าที่ฉันคิดไว้อะก็เลยต้องเตรียมตัวเยอะ เรื่องชุดฉันก็เริ่มคุ้นชินอยู่บ้างแล้วอะนะเพราะทางนั้นส่งมาให้ลองใส่ก่อนนะแต่ว่าเรื่องนอกเหนือจากนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเลยอะ แต่ว่าใส่ชุดแบบนี้แล้วสวยจริงๆนะ เหมือนนางแบบมืออาชีพเลย มันแค่บังเอิญหรอกนะมันแค่บังเอิญที่ชุดมันเข้ากับฉันเฉยๆอ่ะ เอาเถอะที่ฉันจะบอกก็คือฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องงานนางแบบเท่าไหร่อ่ะ เท่าที่รู้ก็แค่ต้องโพสท่าหลายๆท่าตอนถ่ายรูปอ่ะ เพราะงั้นฉันก็เลยอยากถามคุณครูหน่อยอะ นางแบบต้องโพสท่ายังไงเหรอคุณครูพอจะรู้ไหม แล้วไปถามผู้ชายผู้ชายมันจะรู้ไหมเนี่ย โพสในแบบของตัวเองก็ได้นะ โพสในแบบของซาวลีที่อยากเป็นเนี่ยโพสในแบบของฉันเหรออย่างตอนนี้แล้วก็โพส ที่ว่ามันเป็นยังไงกันนะ ถ้าโพสที่แข็งแกร่งสง่างามแต่ก็ไม่มีความรู้สึกที่มันเขินใช่ไหม ปกติฉันมีภาพลักษณ์แบบนั้นเสีย เมื่อกี้กัดลิ้นตัวเอง เน้นความเป็นธรรมชาติของเราน่าจะดีกว่านะ ความเป็นธรรมชาติของฉันสินะ งั้นสินะครูจะบอกว่าฉันควรมั่นใจแล้วก็ไม่ต้องประหม่าใช่ไหม ให้เดินอย่างเป็นธรรม ให้เดินอย่างเป็นธรรมชาติแบบนั้นน่ะเหรอ อ๋อน่ารัก โอ้ยใกล้เกิน ส่วนท่าสุดท้ายฉันขอลองเข้าไปยืนใกล้ๆอีกหน่อยนะโพสแบบนี้ดูมั่นใจไหม ครูทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นน่ะทำหน้าเหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง <laughs> อย่าว่าแต่เซนเซมันจะวิญญาณหลุดเลยไอคนเล่นเนี่ยวิญญาณก็จะหลุดแล้วเนี่ย ซัดจังใส่ชุดเดท โอ้โหถ้าองค์หญิงมาเห็นจะรู้สึกยังไงวะเนี่ย ฉันทำท่าแปลกสินะคิดว่าแบบนี้จะเป็นธรรมชาติแล้วนะเนี่ย ครูขอถ่ายรูปเธอได้ไหม ไม่ได้นะ ครูไม่ได้ให้ใครดูหรอกจะเก็บไว้ดูคนเดียวอ่ะ แบบนั้นไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยอ่ะ ถ้าเป็นรูปที่ให้ครูแล้วก็ฉันควรโพสท่าที่จริงจังกว่านั้นหน่อยสิ โอ้ทำหน้าแบบเมื่อกี้ก็ดีมากเลยนะ มันดียังไง เอาเถอะสรุปว่าฉันยังให้ถ่ายรูปไม่ได้อ่ะฉันต้องเรียนรู้เรื่องงานนางแบบก่อน ไว้ถ้าฉันคุ้นชินกับงานนางแบบแล้วจะโพสแล้วโพสท่าได้ดีกว่านี้ฉันจะเอารูปมาให้ครูนะ อ๋อโอเคเธอตกลงแล้วนะ เฮ้ยจริงๆเลยนะครูเนี่ย ดีละฉันจะตั้งใจเรียนรู้ไปก็แล้วกันนะเตรียมมาสอนฉันได้เลยครู เตรียมตัวไว้ได้เลยซาโอริ บทเรียนน่ะน่าจะยากเอาการเลย จริงเหรอมันยากขนาดนั้นเหรอ แต่ทุกงานเขาก็ยากเหมือนกันนะครับผมไม่รู้เรื่องงานนางแบบเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะยากแหละ ไม่งั้นนางแบบมืออาชีพ ก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วสิใช่ไหม หลังจากนั้นคุณครูกับซาโอริก็ตั้งใจฝึกท่าโพสของนางแบบชุดเดรสด้วยกัน ครูนี่ฉันเองนะ มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะเลย แต่มันก็ทำให้ฉันได้เรียนรู้ท่าโพสที่เป็นธรรมชาติเพราะงั้นก็ขอบคุณนะ ไว้ฉันจะตอบแทนบุญคุณที่หลังนะขอเป็นรูปของซัดจังก็พอ อันนั้นไม่ได้ <laughs> หวงของแล้วด้วย ครูพอจะมีเวลาว่างไหมมีสิวันนี้มีเรื่องอะไรเหรอ คือว่าฉันมีเรื่องจะขอร้องอ่ะมันถึงมันจะน่าอายแต่ว่าฉันก็ไม่มีใครจะขอร้องแล้วพูดแบบนี้ครูก็ยิ่งอยากรู้ใหญ่เลยนะ เรื่องเกี่ยวกับการเป็นนางแบบครั้งก่อนครั้งนี้เป็นการถ่ายวิดีโอตอนฉันเต้นในชุดเดรสอ่ะแต่ว่าฉันเต้นไม่เป็นนะสิฉันก็เลยอยากให้ใครมาสอนครูพอจะสอนฉันได้ไหม เอ้ยสอนได้ชิว ถ้างั้นก็ มาตามที่อยู่ที่ฉันส่งไปหน่อยนะ ตอนที่2บทเรียนสำหรับ2คนไอ้ สถานที่ที่ซาโอริบอกก็คือสถานที่ที่ถ่ายทำที่หรูหรา ครูมาทางนี้สิ นี่คือสถานที่ถ่ายทำเหรอ ยอดมากเลยนะเนี่ย วันนี้ไม่มีการถ่ายทำน่ะแต่ฉันก็มาใช้งานได้เพราะงั้นขอรบกวนหน่อยนะ ช่วยสอนฉันเต้นรำหน่อยได้ไหม มันเป็นการเต้นรำคู่น่ะแล้วฉันก็ไม่รู้เรื่องไม่เคยลองเต้นมาก่อนด้วย โอ้งั้นครูก็จะได้เป็นคู่เต้นรำคนแรกของซัดจังใช่ไหม จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ ครั้งแรกของฉันก็คือกับครูงั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประโยคนี้ <laughs> วงเล็บเต้นรำวงเล็บเต้นรำ เขายังเชื่อที่คู่เต้นรำคนแรกคือผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้อย่างครูนะ งั้นก็นำฉันเต้นรำอย่างอ่อนโยนด้วยนะ ได้สิ ทำไมเหรอหรือว่าครูก็ประหม่าเหรอ งั้นสินะบอกตามตรงว่าฉันเนี่ยก็ประหม่าอยู่นิดหน่อย ทำไมลิ้นมัน ผมเผลอกัดโดนลิ้นไงพี่ ห้องนี้มันก็กว้างแต่ก็ต้องมาอยู่ใกล้ชิดกับกันจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกัน เลิกพูดแล้วมาเริ่มซ้อมกันดีกว่านะ ดูจากที่ครูหลีกเลี่ยงการบท ดูจากที่ครูหลีกเลี่ยงบทสนทนาแล้วครูเองก็คงไม่ชินกับสถานการณ์นี้ใช่ไหม แต่นอกจากครูฉันก็ไม่รู้จะไปขอร้องใครอ่ะ ถ้าครูไม่ว่าอะไรตอนถ่ายทำฉันอยากให้ครูมาเป็นคู่เต้นให้หน่อยอ่ะจะได้ไหม ถ้าอึดอัดจะปฏิเสธก็ได้นะฉันพอเข้าใจว่ามันเป็นการขอร้องที่เยอะไป ไม่ไม่ไม่ขอให้ครูได้เป็นคู่เต้นรำของเธอเลยนะ งั้นเหรอขอบคุณนะครู งั้นถ้าพร้อมเราก็มาเริ่มกันเถอะ ว่าแต่การเต้นรำเนี่ยมันจะเริ่มยังไงเหรอ เริ่มจากการทักทายการเต้นรำต้องเริ่มจากการทักทายคู่เต้นก่อนอย่างนั้นเหรอ งั้นสินะเข้าใจแล้ว งั้นฉันจะเรียนรู้ไว้นะ ทักทายครูไม่สิครูเต้นของฉัน โอ้ยเหี้ยคนเล่นใจจะละลายแล้วนะทำไมยิ่งทำมันยิ่งดีขนาดนี้วะฮะผมไม่ไหวแล้วนะ คุณยิ่งทำคุณยิ่งดีนะครับบัวไคเนี่ยจริง
こうすれば
ทำแบบนี้ได้อยู่ไหมนะ
いいのか。先生が言うのなら。
ถ้าครูว่าอย่างนั้น แล้วก็แต่ว่า
だが、これは少し。
แบบนี้มันค่อนข้างที่จะ
普段は
ถ้าเป็นปกติ
絶対取らないポーズだから。
ฉันไม่ทำท่าแบบนี้เด็ดขาดเลยนะ เออมันดีมากเลย
両手が塞がっていると
พอมือทั้งสองข้างไม่เป็นอิสระ
少し不安になる。
มันก็อึดอัดนิดหน่อยนะ
パートナーを信頼していなければ
ถ้าไม่เชื่อใจคู่ที่เต้นรำด้วยก็คงจะยากเลยนะ
難しいな。もしかして
หรือว่านี่จะเป็น
それを示す挨拶
การทักทายเพื่อพิสูจน์สิ่งนั้น
だったのか。
หรือเปล่านะ โอ้มันดีจนไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะมันดีมากเลยอ่ะ มันคือสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกเลยการที่เห็นซัดจังใส่ชุดเดรส
ならば
ถ้างั้น
先生が満足するまで
ฉันจะอยู่ในท่านี้จนกว่าครูจะพอใจแล้วกันนะ
こうしていよう。
อ๋อใจจะละลายแล้ว ใจฉันจะละลายแล้ว
それが
นี่คือ
私の信頼の証だ。
หลักฐานของความเชื่อใจของฉันนะ ใจจะละลายแล้วจริงใจจะละลายแล้ว การทักทายก็มีความหมายที่ลึกซึ้งได้กว่าที่คิดนะเป็นสิ่งดีๆที่ฉันได้เรียนรู้เลยนะคะ รอยยิ้มแปลกๆนั่นมันอะไรอ่ะหรือว่าฉันเข้าใจผิดเหรอ เอาเถอะไปที่สเต็ปต่อไปกันดีกว่า ต่อไปคือการจับมือเหรอ ได้สิฉันเตรียมพร้อมมาจากบ้านแล้วนะเข้ามาเลยครู งั้นครูจะเริ่มแล้วนะซาโอริ แค่เราแค่ยืนใกล้ๆแล้วก็จับมือกันเท่านั้นเองแต่ทำไมถึงสั่นแบบนี้ล่ะ จะว่าไปเหมือนฉันเคยเห็นการเต้นที่ต้องจับมือกันแบบนี้ตอนไป ทำงานบริการในงานปาร์ตี้เลยนะ ไม่คิดเลยนะว่าตัวเองจะได้มาเต้นรำแบบนี้จริงๆอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะครู ที่สอนให้ฉันรู้แต่เรื่องต่อที่สอนให้ฉันที่รู้แต่เรื่องต่อสู้ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่าง โอ้ยมัน ซัดจังโตขึ้นมากเลยอ่ะ อย่างนั้นสินะ ที่จู่ๆฉันตัวสั่นเมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะว่าระยะระหว่างฉันกับครูมันลดลงเรื่อยๆ ถึงฉันจะยังบกพร่องแต่ต่อไปฉันก็ขอรบกวนด้วยนะครู เดี๋ยวสิทำไมจู่ๆก็เอามือมาวางไว้บนเอวฉันล่ะ ฉันยังไม่ทันได้เตรียมใจเลยนะ งั้นเหรอมันเป็นส่วนหนึ่งของการเต้นรำเหรอขอโทษที่เข้าใจผิดนะ มันเป็นการแตะอัง หนูอย่าไปยอมมันลูก ฉันน่าจะคิดอะไรมากโดยมากไปโดยไม่รู้ตัวสินะ ตอนนี้ให้ฉันเอามือวางไว้บนไหล่ของครูสินะ อ๋อเข้าใจละ งั้นจะทำอย่างที่ว่าแล้วกันนะครู หลังจากนั้นคุณครูก็ซ้อมเต้นรำกับซาโอริอย่าง ขมักเขม้น มันดีเกินไป ครูกลับไปถึงหรือยัง มันกระทันหันไปหน่อยแต่ว่าทีมถ่ายทำเขาเพิ่งติดต่อมาว่าทางนั้นบอกว่าอยากยกเลิกฉากเต้นรำน่ะเหมือนว่าแผนจะเปลี่ยนอย่างกระทันหันเลยอะนะทางนั้นเขาก็มีเหตุผลละมั้งครูเสียเวลามาช่วยฉันแท้ๆขอโทษนะไม่เป็นไรครูโอเค งั้นครูก็เป็นคนเดียวที่ได้เห็นการทักทายของซาโอริใช่ไหม งั้นเหรอ งานนี้ทำให้ฉันมีประสบการณ์ทางสังคม ในรูปแบบอื่นๆมันคงเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตต่อของฉันด้วยอะนะงั้นก็ต่อไปก็ขอรบกวนด้วยนะ มันดีมากเก มันดีมากครับมันคือสุดยอดครับ อันนี้เขาจะมาแบบ ไม่ได้มีแบบอะไรนะมาแบบนิ่มๆนิ่งๆเลยนะแบบเหมือนฉากแบบ นางเอกแบบไปเต้นรำในงานนางเอกกับพระเอกไปเต้นรำในงานปาร์ตี้อะไรทำนองนั้นเลยอ่ะ เขามาแบบเรียบๆอย่างนั้นเลย <coughs> ครู วันนี้ติดงานอะไรหรือเปล่านะ ไม่ติดหรอกครูมีเวลาให้ซาโอริเสมอ งั้นเหรอ ฉันได้ค่าจ้างงาน ฉันได้ค่าจ้างงานนางแบบพาร์ทไทม์มาแล้วอ่ะก็เลยอยากตอบแทนที่คุณครูช่วยฉัน ได้ยินว่าควรตอบแทนด้วยการซื้ออาหารแพงๆในร้านหรูๆน่ะครูชอบอาหารง่ายๆมากกว่าอาหารแพงๆนะ งั้นเหรอแต่ว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่ใจไม่ใช่ราคา โอเค งั้นไปเจอกันที่ถนนร้านอาหารที่ครูไปบ่อยๆนะแล้วฉันจะรอที่นั่นนะตอนที่3นะครับตอบแทนบุญคุณ ครูออกมาที่ถนนร้านอาหารเพื่อเจอกับซาโอริแต่ว่านะ ยากิโซบะ ซาโอริ ฉันกำลังรออยู่เลยค่ะครู งั้นเราไปกันเถอะนะไปร้านไหนดี เดี๋ยว ออกมายืนรอครูในชุดนี้เลยเหรอ ฉันได้ยินมาว่าในการนัด หมายที่สำคัญควรแต่งตัวให้เกียรติฝ่ายตรงข้าม เอ๊ะอันนี้ <laughs> มันเหมือนออกเดทหรือเปล่าเนี่ย โอ้ใส่ชุด <coughs> เดรสสีขาวมาเลยอย่างนั้นเหรอเป็นลูกสาวของคนระดับสูงหรือเปล่าเนี่ย คนสูงศักดิ์ขนาดนั้นมีธุระอะไรที่นี่กันนะ โอ้สวยแฮะไปขอถ่ายรูปดีไหมนะ ครูจะว่าไปคนที่ผ่านไปผ่านมาก็อาจจะมองฉันแล้วก็ซิบกระซากอะไรกันก็ไม่รู้ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ครูว่าเราย้ายที่กันก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวสิครู ลากไปเลย ในที่สุดคุณครูกับซาโอริก็มาที่อื่น สุดท้ายก็มาที่ชาเล่แล้วคุณครูก็พยายามอธิบายสถานการณ์ให้ซาโอริฟัง งั้นเหรอฉันคงใส่เสื้อผ้าออกมาเวอร์เกินไปสินะ ขืนยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็ฉันคงตกเป็นเป้าสายตาไปแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ครูไม่สบายใจนะ ขอโทษนะฉันอยากมาเลี้ยงข้าวตอบแทนแท้ๆวันนี้คงทำผิดพลาดอีกแล้วสินะ ฉันจะรีบไปเปลี่ยนชุดนะช่วยเราตรงนี้ก่อนนะ แบบนี้ก็ดีแล้วเหรอหมายความว่ายังไงเหรอ ก็ครูสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของซาโอริ ครูไม่อยากทำให้ความตั้งใจของซาโอรินะมาสูญเปล่า แต่ว่าถ้าฉันแต่งตัวอย่างนี้เข้าไปร้านอาหารที่ครูชอบว่าไงนะครูจะทำอาหารให้กินเหรอทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ แบบนี้เหมือนว่าครูเป็นหนี้บุญคุณมากกว่านะซาโอริต้องได้รับสิ่งตอบแทน จากความพยายามใช่ไหม ทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้ล่ะ ก็ถ้าครูว่าอย่างนั้นก็เอาตามนั้นก็แล้วกัน ฉันก็อยากเห็นอาหารที่ครูทำ คือเหมือนวันนี้จะเป็นวันที่น่าจดจำเลยนะ แบบนี้ต้องถ่ายรูป เข้าใจแล้ว ให้ฉันถ่ายให้ครูถ่ายรูปได้แล้วเหรอจริงเหรอ ครูน่ะช่วยให้ฉันทำงานพาร์ทไทม์เป็นนางแบบได้สำเร็จแล้วก็ออกมาได้ดีแล้วตอนนี้การถ่ายรูปก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วแหละ เพราะงั้นฉันก็เลยมีบางอย่างจะให้ครูด้วยอะนะ รับไปสิ ให้ดูด้วย ปัดจะโว้ยโคตรแมงโว้ย Days up Days on the Mount The Month นี่คือนิตยสารแฟชั่นที่มีรูปถ่ายของฉันน่ะ ไม่คิดเลยนะว่าจะได้ขึ้นปกนิตยสารในคนอื่นเขาด้วยอ่ะ ทางนั้นขอให้ฉันน่ะเป็นนางแบบอีกรอบถ้ามีโอกาสด้วยนะ นอกจากค่าจ้างแล้วฉันก็ได้ใส่ชุดที่ตอนต้องถ่ายตอนถ่ายแบบมาออกอะไรเนี่ย ฉันก็ได้ชุดที่ใส่ตอนถ่ายแบบมาด้วยนะ ทั้งหมดเป็นเพราะได้คุณครูช่วยไว้อ่ะ ฉันก็เลยอยากเอานิตยสารนี้มาให้ครูเป็นคนแรกอะนะ โอ้ยโคเลยวะ <laughs> เดี๋ยวสิครูจะเปิดดูต่อหน้าฉันเลยเหรอ เก่งมากเลยซาโอรินักเรียนของครูน่าภูมิใจที่สุดเลย ครูเนี่ยหัวใจพองโตเลย รู้แล้วนะฮะเลิกดูรูปแล้วเปรียบเทียบฉันในตอนนี้ได้แล้วนะ รูปในนิตยสารถูกตัดต่อให้ออกมาสวยมันก็เลยต่างจากตัวจริง ไม่ค่อยต่างจากตัวจริงเหรอจริงเหรอ เฮ้ยทำไมทำหน้าแบบเมื่อกี้ดีมากเลย ครั้งนี้ขอให้ครูได้ถ่ายรูปไว้เถอะนะไอ้นี่ผมว่าแม่งแอบโรคจิตนิดๆเลยเนี่ยไม่อะโรคจิตเลยแหละ ก็ได้แต่ว่า ห้ามเอาไปให้คนอื่นดูเด็ดขาดนะเข้าใจไหม ยาโฮ <laughs> หลังจากถ่ายรูปกันรัวๆคุณครูกับซาโอริก็ใช้เวลาทำอาหารแล้วก็กินอาหารด้วยกันอย่างอร่อย ครู วันนี้ฉันสนุกมากเลยนะ อาหารที่ครูเลี้ยงก็อร่อยมากด้วยอ่ะวันนี้ฉันจะไปตอบแทนบุญคุณครูแท้ๆแต่กลับเป็นหนี้บุญคุณครูอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครูต่างหากที่เป็นหนี้บุญคุณ ครั้งหน้าจะตอบแทนให้อย่างดีเลย ฉันขอย้ำอีกครั้งนะ รูปที่ถ่ายวันนี้ห้ามเอาไปให้คนอื่นดูนะห้ามเด็ดขาด <laughs> จ้าคนสวย เธอคือคนสวยของฉันโอเค3ตอนเบาๆไว้นะครับ มันดีมากเลยการที่ได้เห็นลูกสาวออกนิตยสาร ดูดิคุณจากเด็กคนนั้นน่ะเด็กที่เราเจอในบทเนี่ย
うん、よし。
จากเด็กที่เราเจอในบทเนี่ยครับ บทเนี่ยสนธิสัญญาเอเดนอ่ะ จากเด็กคนนั้นน่ะ จากเด็กคนนั้นน่ะ เนี่ย จากเด็กคนเนี้ยกลายมาเป็นแบบเนี้ย จากเด็กที่รู้แต่จากแต่การยิงการต่อสู้อย่างเดียวที่คิดอะไรไม่ได้อ่ะ ที่แบบไม่รู้เรื่องอื่นนอกจากการต่อสู้อ่ะ ปัจจุบันกลายเป็นนางแบบอ่ะกลายเป็นนางแบบไปแล้วอ่ะไปกลายเป็นดีเจจัดรายการไปแล้วอ่ะ คือ ไอ้เหี้ยใครเห็นก็ภูมิใจป่ะวะ ผมไม่รู้ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับซัดจังอ่ะคือเขาโตขึ้นมากๆเลยอ่ะ จากคนนั้นเป็นคนเนี้ยดูดิ โอเคไปโอ้ก็ภูมิใจฮะภูมิใจมากครับ เอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการของน้องของ ลูกสาวคนนี้ดีกว่าว่าเขาจะไปทางไหนต่อเนาะ โอ้โห ภูมิใจมากๆผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าภูมิใจสุดๆครับ อันนี้รู้สึกภาคภูมิมากๆอ่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ภูมิใจในตัวลูกสาวก็ ติดตามแล้วก็สนับสนุนลูกสาวกันเยอะๆนะแล้วก็สนับสนุนช่องผมด้วย ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรกดซับกดไลค์ให้หน่อยก็ดีนะกดใจให้ด้วยนะใน TikTok อ่ะไปละสวัสดีครับ